สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact Event เส้นทางพิศวงวันที่ 2 นะครับ มาเรามาดูกันเลยดีกว่า ก็วันนี้จะมีเพิ่มอีก 1 วันนะครับ ก็คือจะหาเฮลิเชลพิศวงไอตัวเว่ยอีก 1 ตัวนะครับ ซึ่งจุดเริ่มของเราก็คือจะอยู่ตรงบริเวณเจหยุนคลาสครับ ก็วาร์ปมานะครับ แล้วก็วิ่งไปหาเฮลิเชลกันได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเจอเฮลิเชลแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับ โอเค เริ่มคุยกันเลยดีกว่า ไป ยายาดาราอ่ะ คุยกันไป ฮึบๆกำลังปลอบใจเฮลิเชลเขาถูกคนเลวรังแกต้องไปช่วยจัดการถูกต้องได้เลยได้เลย <laughs> คำนี้ไม่ต้องแปล มีการมุกแก๊กกันด้วย โอเค ก็ <coughs> ไปช่วยจัดการคนที่รังแกเฮลิเชลนะครับ ไปตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ ลุย
早く。
โอ้เจียววิชาบ2ตัว มา
いざ難攻不落。天道ここにあり。
โอเค
結束せよ。粉々よ。やっよっそれ。
จัดการนั่นไงจีโอวิชาบมาดีด้วย
難攻不落。
よっ。結束せよ。へいはっそれ。
ดีไป
やっ。
โอเคพอเราเคลียร์เสร็จก็กลับไปหาเฮลิเชลนะครับ ที่เดิมเลยเนาะไป เราวิ่งไปกันฮะก็กลับมาเจอกับเฮลิเชลตัวเดิมนะครับ แล้วก็คุยกับเขาเลยนะฮะ โอเค บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน มีคนเจอเจ้าตัวประหลาด โอเค เราต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับ ไปที่ที่2ที่เราจะต้องมาก็คือตรงของดาวดูป้าจอร์ดนะครับ น่าจะต้องปีนขึ้นไป โอเค ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวต่อไปที่เราต้องมาหานะคะ อยู่ตรงดาวดูป้าจอร์ดแล้วก็เดินมานะคะ มาเริ่มคุยกันเลยดีกว่า ฮึบ <laughs> คุยกันถูกคอ เขาอยากให้เรา กำจัดศัตรูให้ใช่ไหม ดาดาวาโล โอเค ให้ตามเฮลิเชลไปใช่ไหม
早く。
ไป เราวิ่งไปทางนี้นะ ดีหน่อยไม่ห่างมาก ฮึบฮึบฮึบ มาวิ่งมาตีมอนนะฮะ
それ。早く。
พวกแก๊งเดิม แก๊งโจรนะฮะ
いい眺めね。
มา ลุยกันดีกว่า ฮึบ
相手を岩山八九。
結束せよ。それ。よっ。
ไป ก็ตีไปนะฮะ
それ。はっ、粉々よ。それ。わめきなさい。よっ。
相手を間違えたな。
ふっ、へい。結束せよ。それ。
ไปเรื่อยๆ
よっ。はっ。
ตีให้ครบ
やっ、へい。はっ、粉々よ。ふっ。よっ。
相手を間違えた。
มาอีกตัวหนึ่ง
剣女盤石。
ใส่โล่ก่อน โอเค พอเราตีเสร็จเราก็วนกลับไปหาเฮลิเชลนะฮะ ตัวเต้นๆอยู่ โอเค ก็คุยกันไปฮะ อุนตาโมซิดาดา โอเค วามิโทโมแปลว่า thank you very much นะฮะ ประมาณ โอเค วันนี้จะได้ ตัวของพิโมเจม แล้วก็แปนม่านผ้าทอบวกกับโมล่านะครับ ซึ่งเราต้องหาคำว่า อุนตาโมซิดาดานะครับ อุนตาโมซิดาดา
私とセピロス剣術について学びたい？
นี่ก็คือหลังอาหารกลางวันจนถึงก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ
一人前になった君に復讐するのも悪くないわね。
ก็คือช่วงประมาณเที่ยงถึงเย็นนะฮะ ไปเราไปหาจุดที่ต้องหาเฮลิเชลกันฮะ หาเว่ยกัน
よっと。
เสร็จแล้ว เราก็เปลี่ยนเวลากันฮะ โอเค เที่ยงถึง เย็นนะ เราก็เปลี่ยนไปสักบ่ายโมงกำลังดี โอเค มาหาจุดนี้กันฮะ ปึ๊บปีนขึ้นมาดู
それ。
อยู่ไหนนะ อ๋อ นี่หลับอยู่ ก็ทำการตีมันได้เลย
剣女盤石。
それ。わめきなさい。兵糧のようにうなれ。結束せよ。はっやっ。
โอเคเรียบร้อย
ブザブカ。
มาเราก็จบนะครับกับวันนี้ ปึ๊บรับของเลย โอเค รับของไปนะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ quest เส้นทางพิศวงวันที่2นะฮะ ก็หากันง่ายๆนะเพื่อนๆก็สามารถไปทำตามกันได้เลยนะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะซึ่งในเพจ Facebook เนี่ยก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็คือวันพรุ่งนี้จะเป็น เส้นทางพิศวงวันที่ 3นะครับ
騎士と貴族のしきたりは似ているわ。
แล้วเจอกันครับ
ただ、騎士は小難しいところが簡略化されているの。
สวัสดีครับ